สุ่มกาชาตามหา Black Asta และการ์ดของเขา และกิจกรรม Black Asta ก็มาเป็นตั๋วธรรมดาด้วยนะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยรีวิวเกม Black Clover M กันอีกแล้วนะ แล้ววันนี้เนี่ยก็มันจะมาเปิดทางด้านของ ตรงนี้ครับผม อัญเชิญ กาชาตู้ Black Asta มาแล้วครับผม เป็นตู้ที่ อยากเปิดมากๆเลยนะ มาดูกันว่าเราจะได้กันไหม ครับผมรอบแรก มา โหไปอย่างรวดเร็ว และเฮ้ย อย่างวะ ผ่านไปแล้วรอบแรก เค็มปลีไปสนีจ่า โคตรเค็ม ไปต่อรอบที่2ครับผม ไปฮะ รอบที่2และกางเกงแบบนี้ ลืมตาแล้วครับ โอ้โห มาเร็วมาก2ได้ไหมคอ2ไม่ได้ ก็สำหรับตู้แอตตานะผมเนี่ยจะเอาเป็นทางด้านของแอสตา1ตัว แล้วก็ เอาการ์ดสัก1อันก็ได้
私はみんなのシスターだから。
จนกว่าจะได้การ์ดอะประมาณนั้น หรือถ้า200ใบมันไม่ได้ก็คือพอครับผม ไม่ไหว ถ้ามันไม่ได้จริงนะ200ใบ ขอการ์ดก่อนเลยได้เปล่า แอตตามา ไม่ใช่ อึ๊บ แปลกๆ โอเค ยังไม่ใช่ และ แอตตา รุ่นพี่แม็กน่ามาก่อน กระทิงดำก็เยอะเกิน เอา แย่ละ
憎い。
นี่ไง
許さない。殺してやる。
ฟาน่า
私たちの憎しみは消え
เอื้อหลุดเลทฟาน่ากี่ดาวแล้ววะ บอกเลยว่าไม่ได้ใช้ ไปกันรวดเร็วครับผม หลุดที่3เอา ได้ไหม เอาได้หรือเปล่าไม่ได้ กดไปเลยรวดเร็ว มันไม่ได้เลยเลย กดยิงดิ รอบที่4แล้วนะ ไปรอบที่4ครับผมรอบที่4รอบที่4แล้ว สีทองและเสื้อผ้าแบบนี้
夢の景色のように
และ
美しい眺めだった。
เป็นอะไรมากไหม เป็นอะไรมากหรือเปล่า อยากจะร้องไห้50ไป เอาละ200ใบเราจะได้อะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าผมจะใส่สุดกับเจมิโล เลโอนา และช็อตนี้2เลย2เลยหรือเปล่า ไม่2เยอะ อะไรวะ จะหมดกันกี่ใบกันนะ
速の力を。
อุ้ย และการ์ดมา ยังไม่มา เป็นเซเก้มาแล้วแบบนี้ เซเก้มาแบบนี้หลุดเลทหรือเปล่า นี่ไง อุ้ย แต่ได้อยู่นะ เอาวะ อัสต้า1ดาว เอาเรื่อง2ดาวมันเก่งไหมไม่รู้จำไม่ได้ แต่น่าจะได้ใช้อยู่มั้ง แต่ ขอแอตตาก่อนเถอะ200ใบแอตตาตัวเดียวก็ไม่เอานะ แต่ยังดีครับผมที่การันตีมันเป็นแอตตาอยู่นะ ข้ามไปเลยฮะ หรือยังไงสิ นี่ไงแอตตาแต่เป็นแอตตาร่าง SR ผ่านไป60ใบ ใบที่70ใบครับผม70โล SR ตัวเดียว2ตัว แบ็ครอบนี้ได้โอเค เกลือว่ะ ข้ามไหมครับ คลิปอาจจะสั้นนิดหน่อยนะ คลิปกาชามันไม่ค่อยมีอะไร ถ้าใครอยากจะดูกาชาแน่นๆ ก็คอมเมนต์มาได้ แต่จะมีให้ไหมไม่รู้ รอ999แล้วกัน เอาละมานะ พูดเพลินไปหน่อย และก็2เลยได้ไหม2เลยได้ไหม ไม่2 เกมเป็นอะไรไหมเนี่ย ผมว่าหลุดเลทอีก น่าจะการันตีแล้ว เอาละแบบนี้ แบบนี้มา เฮ้ย ค้าง และมาแล้ว อัตตา SR มาอีกหนึ่งตัวแล้ว ตัวนี้เป็นแอตตาหรือเปล่า เป็นการ์ด ปึ๊บ เอาล่ะรอบนี้ กำหมัดแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห แม่งกาชาอะไรวะเนี่ยแม่ง โคตรน่ากลัว เอา โอ้โห นึกว่าตั๊กแตน การ์ด เอาละการ์ดสีแดง ฮะ ฮะ อีหยังวะ อีหยังวะ อะไรครับนี่ อะไรครับเนี่ย ไปกันต่อครับผมรอบที่เท่าไหร่อะ รอบที่90แล้ว หนักเอาการ โอ้โห พี่จะไม่ให้ผมเล่นเลยล่ะเนี่ย พี่จะไม่ให้ผมเล่นจริงดิ ถามจริง พี่เล่นแบบนี้นี่ผมไม่ได้ปั้นนะครับพี่ สยองเกิน 100ใบ
あの日、星が降った日。
รอบนี้ก็ต้อง
まるで夢の景色のよう。
ไม่น่ามาละ เอ้าแล้วมาไง
美しい眺めだった。
ไอ้เราก็นึกว่าไม่มาไง แล้วแบบนี้น่าจะได้ปะล่ะ เซนส์ผมบอกว่าผมจะได้นะ ในรอบนี้ ถ้าผมได้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดอะไร กดให้หมดเลย ผมว่ารอบนี้ผมน่าจะได้ละ ไอสมิธคือครับผม นี่ไง ยัง มา เอาเรียบร้อยแล้วแบบนี้
野蛮なお客には帰ってもらおう。
มาทำไมนี่5ดาวแล้วพี่
私が仕切らせてもらう。
ผม5ดาวแล้ว โอ้โห เกม มึงเอาอะไรทำเนี่ย ถามจริงเหอะมึงเอาอะไรมาให้กูวะแต่ละเกม โอ้ ปวดหัวว่ะ200ใบจะได้อะไรปะเนี่ย 2รอบติด เอ้ย แล้วก็ อันตัวเดียวเหรอ อันเดียวล้วนๆเลย ขอเถอะ แอตต้า ขอเถอะ ไม่มาแต่งอนแล้วนะเกม ไม่มีผมเล่นนี่ไม่มีคนดูแล้วนะ คนดูเกมเหรอ คนดูผมไง เฮ้ อะไรครับเนี่ย และ ไปเองเอามา แอตต้าแน่นอน นี่ไง คำพูดอะไรไม่รู้ แต่โคตรยาวน่าจะแอตต้าแล้วแบบเนี้ย มาแล้วครับ แอตต้า แบล็กแอตต้า ผมโคตรโหด กดข้ามไปเลย และเขามาแล้ว1ตัว ซึ่งแน่นอน ถ้าการ์ดไม่มาผมไม่หยุดถ้า200ใบ ถ้าการ์ดมาคือผมหยุด โอเคนะ แอตต้า ดิวกันนะ ดิวกันแล้วนะ อย่าโกหกกันนะ นี่ไง มันมาแบบต่อเนื่อง ปิ้ง เอา สยองชิบหาย หลอกให้ได้ใจ แล้วเธอก็จากไป ยอ เกลือ ครับผม จะ200ใบแล้วนะ จะ200ใบแล้วนะ 130ใบ โอ้โห แบบนี้โคตรดี และ เอ้ย เกลือไปหรือเปล่า หนึ่งเกลือไปนะ GM ได้ฟังอยู่เปล่าครับ GM ได้ฟังอยู่ใช่ไหม ปรับเรทได้แล้วครับผม ปรับเรทได้แล้ว เกมมันกาก รีบปรับ เกมกากรู้จักเปล่า rate มันกากอะน้อง
まるで夢の景色のように
แสดงให้พี่ดูดิว่า rate มันจริงอะ
美しい眺めだった。
rate แม่งไม่จริงใจเลย rate แม่งหมาจัดอะ ประมวลผลนี้ผมได้อะไรบ้างนี่ ไม่เคยได้อะไรเลย60ใบสุดท้ายแล้ว ถ้าการ์ดไม่มาก็ไม่เอาอะผมไปเอาเลมเมริโอก็ได้ผมแม่งไม่เล่นอะ ก็มาดิผมชอบนะแต่มันไม่รักอะแต่มันไม่รักผมอะแล้วไง กูไปเก มาดิ เลื้อนหน่อยแล้วกัน แล้วจิ๊บโซผมยังไม่ได้เลยนะเนี่ย ปู่จิ๊บโซแม่งยังออกยากเลย มาได้แล้วมั้งโอ้โหสีทองแบบนี้โอเคมือลืมตาละนี่ไงผมบอกแล้วว่า เทคนิคการเล่นมันไม่ง่ายเอ้ยมันไม่ยากเลย2เลยไม่2โอเคอันนี้ยากนิดนึงมันไม่2ตามที่ผมคิด รอบนี้ก็ ขอเป็น การ์ดไปโอ้โหสีแดง เอาจบดีครับแบบนี้ เอ้าจบแล้วหรอจบแล้วหรอครับ จบแล้ว อันนี้ก็จบแล้วใช่ไหม เหลือกี่ใบอ่ะอีก40ใบอ่ะกดให้มัน100แล้วกัน บานปลายครับดู เอ้ยบานปลายอ่ะ เอาขอเอาได้อยู่แล้วเนี่ย เอา ไอชิบหาย มันจะบานปลาย200ใบพอ อีอีครับผมอีอีเลย ไม่เกลือไม่เกลือ ไม่เกลือนะตู้นี้ไม่เกลือ ไอ้ตู้จูเลียสเกลือมาก50,000กว่าใบ50,000กว่าเพชรมั้งน่าจะจำไม่ผิด ยิปโซต้องมาละขนาดเนี้ย มาก็ไม่รู้จะใช้ได้ไหมไม่ได้ใช้มั้งยิปโซ่อ่ะปู่ยิปโซ่ไม่น่าจะใช้ แล้วก็ไม่มาไงเลยไม่ได้ใช้เลย สยอง แล้วก็ต้องไปตามหาโนเอล2ดาวอีก ลำบากลำบาก โนเอลเนี่ย อีก2ตัวเลยเหรอวะไม่น่าได้มั้งโนเอล2ดาว น่าจะประมาณเอ้ย แวบๆการ์ดกับตัวหรือเปล่าแบบนี้
僕の
พูดเพลินไปหน่อย ไปให้มาเอาละแอตตา เฮ้ย
あいつにだけは。
แอตตาอะไรหน่วยที่ไม่รู้ นี่ไงแอตตามาแล้ว นี่ไงโอ้โหแอตตา1ดาวแอตตา1ดาวแล้วก็การันตี ไม่ไง โคตรเท่ Black Asta ครับผม และอีกหนึ่งอัน การ์ดหรือเปล่า การ์ดอัสต้ามาต่อเลยครับผม ขอร้อง ขอร้องเถอะท่านพี่ ท่านพี่ต้องมาแล้วปะ เอาแอสต้า2ตัว เอา What the fuck เกมมันรักผม เกมมันเริ่มรักผมแล้ววะนะทุกคน อัสต้า2ตัวใน1โล เอ้ย ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า ก็ไม่ได้ยาก ก็ไม่ได้ยากครับ ก็ไม่ได้ยากกันนะน้องๆ รอบสุดท้ายครับผม เอ้ย ตู้นี้ผมเบิกบานใจ แรกๆ โคตรเค็ม หลังๆ โคตรดี ข้ามไปเลยฮะ 2 เป็นไง เอาละครับ แอตตา5ดาวรอคุณอยู่ เปิดมาไม่ค่อยดี เปิดเซกี้แบบนี้ผมคิดว่า มันอันตรายมากๆเลย เซกี้เปิดหัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ การ์ดอัตตาไป อุ้ย การ์ดชาลอตมายังไงดูสิ แล้วก็อีกหนึ่งอันก็น่าจะเป็นอัสตาละ นี่ไงอัสตา ล่างปีศาจมาแล้วจี้ ผีมาแล้วน้อง สั่นคลอนบัลลังก์ครับผม อัตตากี่ดาว 3 ดาว ก็มาอีกครับ ไม่คิดนะเนี่ยว่าอัตตาผมจะได้ถึง3ดาว และตัวผมก็เหลืออยู่ 26,000 จาก 48,000 นั่นแหละครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่ ค่อนข้างดี ค่อนข้างที่จะ ฟินเวอร์ ฟินเวอร์เวอร์เลย สำหรับอัตตา อัตตาหิอัตโนนาโท ไม่ใช่ เราไปอัพอัตตากันดีกว่า อยู่ไหนนะ เราต้องไปปั้นอัตตามานะ ใส่การ์ดก่อนเลย อุ้ยมีการ์ดด้วยเหรอ ก็นี่ไง อีอี ไม่ค่อยเพิ่มเยอะเท่าไหร่ การ์ดเขาเปลี่ยนหรือยังอ่ะ นี่ไงเวทมนต์ anti นะ แต่หากแล้วบนเบนตี้อยู่เนี่ยจะล้าง barrier กับซูทั้งหมดครับผม แต่ถ้าไม่ได้นะ ก็จะ ป้องกันอย่างสมบูรณ์และทางด้านของ เพิ่มพลังป้องกันเลเวล3ผมไม่รู้ว่าเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยมัน ช่วยแอตตานี่ถือขึ้นหรือเปล่านะ ว่าป้องกันเลเวล3เลยนะ เนี่ยคือเพิ่มพลังป้องกันคืออัตตามันตีแรงตามพลังป้องกันเนี่ยนะ เฮ้ย อันนั้นมันน่าจะต้อง anti นี่หว่า ไม่น่าเกี่ยว น่าจะเกี่ยวอยู่แหละ แต่ค่อนข้างยากนะ ที่จะทำให้มันแบบทำแบบนั้นได้นะ ก็ของค่อยทำ ตอนนี้ ตรงนี้ก่อนเลย เห็นซึมแก่งกันไหมครับ ผมได้กี่ตัวนะ พี่3ตัวแล้วก็อันนี้ผมเก็บไว้ให้เจนะ เจมิเลโอ เจมิเลโอเนี่ยผมต้องทำ5ดาว เพราะฉะนั้น มีเท่าไหร่ก็เก็บให้หมดครับผม ผมจะเอาเจ๊แค่ตัวเดียวกับการ์ด การ์ดก็น่าจะ เก็บของให้เจ๊ ตอนนี้คือเจ๊น่าจะรับจบ แล้วเจ๊ผม สำหรับอัตตาก็เอามาเล่นไว้ก่อน แต่สำหรับอัตตาเนี่ยผมชอบอยู่นะ แต่มันจะมีร่างอีกร่างหนึ่งอ่ะร่างปีศาจ อันนี้คือปีศาจแบบไม่เต็มตัว รอร่างปีศาจที่เจอกับดันเต้ได้เลย ผมบอกเลยร่างนั้นมันโคตรเท่ สามารถเอาชนะดันเต้ได้พร้อมกับยามิ คือมันเก่งมากนะสำหรับอัสตานะ แล้วถ้าเป็นร่างนั้นนี่บอกเลยไม่น่าจะมีใครเอาอยู่ ขนาดเจมิเลโอผมก็คิดว่าเอาไม่อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นเวทแอนตี้ แล้วก็ถ้าอัสตาเนี่ยในอนาคตมันเก่งโคตรๆแน่นอน เพราะว่าผมดู The Movie ละ โคตรเก่งโคตรเท่ตีกันไปนอกจักรวาล พูดเยอะไปหรือเปล่า ตึ๊บตึ๊บ โอ้โห ไม่เพิ่ม มันต้อง4ดาวอะดิ4ดาวกับ5ดาว แต่อัตตาผมทำไม่ได้อะดิ แล้วค่อยทำเจแล้วค่อยมาทำเป็น5ดาวแล้วกัน นะน้องนะ พี่ขอค้างไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่มาเสริมน้องต่อ ก็วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอไป อัพ แอตตาให้โหดๆก่อน แล้วก็ คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปกาชาตู้นูเอลต่อเลย เพราะว่าผมจะเปิดตู้นี้ก่อนนะ ค่อยเปิดตู้นูเอล แล้วค่อยมาดูกันว่าตู้นูเอลมันจะ ดีแบบนี้หรือเปล่า 200 ใบก็ได้อัตตามา4ตัว แล้วก็การ์ดอัตตานะ แล้วก็หลุดเลทไปประมาณ3ตัวก็ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่า ไม่อยากเอาการันตีแต่ว่ามันเหลือแค่40ใบผมก็เลยต้องเอาอะนะ ก็ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye จ้าไปจ้า bye ครับผม ไปแล้วนะครับเจอกันไปแล้วจูอยู่จ้าไปแล้วครับ